ครับผมสวัสดีครับมาต่ออีกคลิปนะครับ คลิปนี้เขียนเสร็จแล้วนะครับเราก็มาตีตะปู เพื่อที่จะโกนปูนนะครับให้ปูนมันเกาะผนังนะครับ มาชมกันเลยครับ ตะปูคอนกรีตนะครับคอนกรีตสั้น นิ้วหนึ่งครับ นี่คือรายละเอียดเลยครับ ทุกขั้นตอน ดูจบก็รับงานได้เลยครับ
ว่าตีแล้วเด้อตีแห้งหลาย
ครับผมตีอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนทั่วลายครับ ครับคลิปนี้ก็จบไปแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยมาชมคลิปต่อไปครับผมโกนปูนนะครับปูนซีเมนต์ก่อน แล้วค่อยมาปั้นครับผมสวัสดีครับ